สิ่งเล็กๆ ที่ดีต่อเราดีต่อโลกที่อยากชวนมาลองทำไปด้วยกันที่ Starbucks Greener Store ลองเปลี่ยนเป็น oat milk ในเครื่องดื่ม
สวัสดีค่ะ ขอเป็น ice grande oat milk pure matcha latte แก้ว for here ค่ะ
ใช้แก้วสำหรับเสิร์ฟที่ร้าน หรือนำแก้วส่วนตัวมาใช้ แถมได้ส่วนลดด้วย partner เราเองก็ใช้เหมือนกันนะ ใช้กากกาแฟให้เป็นประโยชน์ หรือนำกากกาแฟไปปลูกต้นไม้ก็ดีนะ สนับสนุนชาวไร่กาแฟจากทั่วโลก และสนับสนุนแก้วงานคราฟต์สวยๆ จากฝีมือช่างไทยชั้นครู ยังมีสิ่งเล็กๆ ในร้าน Starbucks Greener Store ที่เราให้ความสำคัญต่อโลกและต่อคุณ เพราะเรามีระบบบริหารจัดการไฟฟ้าและน้ำภายในร้านที่ใช้อย่างประหยัดมาตลอด ยี่สิบห้า ปี และในทุกๆวันเรายังแบ่งปันขนมให้กับชุมชนใกล้เคียง ให้มีความสุขไปด้วยกัน เป็นสิ่งเล็กน้อยที่ดีต่อใจ อยากให้พวกเรามาช่วยกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำเรื่องเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ไปกับเรา